ครับพี่น้องวันนี้เรามาที่อำเภอ สมเด็จนะครับอำเภอสมเด็จบ้านคำม่วยนะครับ
ตำบ
ตำบลมหาชัย
ลมหาชัย
นะครับบ้านคำม่วยตำบลมหาชัย
ปกติถ้าไม่แจ๋วจริงไม่ดีจริงจะไม่ค่อยปรากฏตัวง่ายๆ <laughs> งานนี้
นะครับดู
ดูเกษตรครับเขาไม่ได้ไปบ่ได้ไปสมบกสมบัติปานไหนได้พี่น้องเห็นบ่การเฮ็ดนี่มันก็บ่ได้เบิ่งเมียผมดิ
สภาพ ครับ เกษตรรุ่นใหม่
เบิ่งไงเบิ่งเกษตรรุ่นใหม่เขาเนี่ยเขาบ่ได้เป็นอีฟูอีฟ้าปานไหนได้ผู้ขา
นะครับ
นี่เบิ่งเดี๋ยว
ไอ้นี่มันจักเดือนวะเนี่ยมัน
มัน 5-6 เดือนนี่ละ
แปะ หกห้วยว่ามัน7-8 เดือนแล้วบ่
ประมาณนี้
เดี๋ยวต้องไปถามมึงเจ้าของ ต้องไปถามมึงเจ้าของเพิ่น โอ้ยปลูกมันแนวใดนี่ มันเที่ยวขึ้นได้บ่นี่ ฮะ
บ่แม่นเจ้ามาสีดบ่ยอง
มันมีหัวบ่นี่
นี่
นะครับมาดูกันดูสิดูนะครับดูเราจะพาไปดูมัน นี่คือมันกี่เดือนเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูเจ้าของเขานะครับตอนนี้ดูหน้าผมไปก่อน นะครับทีมงานเกษตรฟ้าใหม่ครับเขามากันอย่างนี้แหละ
ครับ
เกษตรฟ้าใหม่นะครับ เรียกพ่อแกหน่อยนะ
โอ้ย
เรียกพ่อขุนศรีก่อนนะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวตามกัน